Action
Action เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหมือนสาบานว่าคน
โอ้โห
โอ้โห มาไกด์ลูก
เราเหรอ
มืออาชีพไอ้ยาไอ้สท่าไม่เหรอพอแล้ว
มือสั่นแล้ว นี่มาแล้ว
อื้อหืออื้อหือนี่ขนาดพลาดมันยังเท่เลยอ่ะ โอ้ยกันมา
ต่อด้วยอ่ะ
กัน
มัว
เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคครับผม ได้ได้พี่เอพี่
เขาไม่มีกล้องเข้าไปต่อ
มือเดียว โอ้โห เฮ้ย one hand cut โอ้โห เฮ้ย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 
ช็อตอะพี่
จะให้มือ
เฮ้ย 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 อันนี้มัน hand of God นี่หว่า
God hand
God hand ไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่หยุดด้วย คนอะไรวะ ไอ้หมอสับมือโอ้ย
เรายึดพันเทพ
พระแม่ โอ้ยอ่ะไม่จบไม่จบ
จบแล้ว
เอาจบแล้ว โอเค อ่ะโอเค just ว่า อืมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยาโอ้ยอ้าวพี่พี่หนึ่งพิซซ่าพี่ อ่าเอาใครต่อดี อ่าตังตังมาแชมป์
เปลี่ยนหน้าอะไร
เรื่อยเลยเรื่อยเลยอื้อหือโอ้โหอื้อหือ
ใครซื้อโดนัทมา ใครซื้อโดนัทมา
อ๋อพี่พี่พี่ยุ้ยครับพี่
ขอบคุณนะคะ
โอเค กูดสวยครับผม ลุยโลกเลยลูก มา
แต่มีคนตั้งแต่นี้ออกดีวีดีมา
โอ้โหยัดเข้เฮ้ย มึงเอา
อันนี้
โอ้ยสวยโอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห
มีซันแต่ว่าซันได้
เฮ้ย โอ้โห
ซันไหนซันได้ใช่ไหมใช่
ขอท่าดิดตีนให้ทีได้ไหมเอาตีนดิดอะ
โอ้ลองดูลองดู
มาลองดู
ได้มา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนะโอเคพร้อม
จะมันใช่ไหม
พี่ทานหาอะไร
เอาเลยครับ
เดี๋ยวกำลังไปค่ะ หาอะไรทานก่อนเลยพี่เดี๋ยวกำลังไปค่ะ
เอ้ยอ่ะโอเคได้อยู่ขอบคุณครับ
ต้องเป็นสามเหลี่ยม
มา
ไหมคะ
ไม่พอพี่ขอเปิดประตูได้ไหม มันไม่เงียบเลย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันใหญ่ใหญ่ที่สุดเลยตรงนั้นใช่ไหมคะ
โอเคครับได้อยู่ โอเค
ได้พี่
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
ทุกคนมองเป็น ทุกคนมองเป็น
พี่พี่ต้องร้องเพลงไปด้วย
อ่าจบสวยขอบคุณครับ